ค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในใบงานเลยเนาะ ในใบงานของเรานะคะที่สอนไปก็จะเป็นถึงในเรื่องของการหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมนะ ครูเว้นไว้ในเรื่องของการหาพื้นที่นะ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะคะ เดี๋ยวเราลองค่อยๆมาดูกันเนาะ อันนี้ให้หนูอ่านโจทย์ก่อนอย่างแรกว่า โจทย์บอกว่าหาพื้นที่ส่วนที่แรงเงา คำว่าแรงเงาก็คือเขาให้หาพื้นที่ตรงที่มันเป็นสีสีเนาะกำหนดให้หนึ่งบล็อกหรือหนึ่งกรอบสี่เหลี่ยมอันเนี้ย มีพื้นที่เท่ากับหนึ่งนะ นับเป็นหนึ่ง หนึ่งสี่เหลี่ยมนับเป็นหนึ่ง มีหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะคะ ทำไมต้องมีคำว่าตารางเพิ่มมา เพราะว่าการหาพื้นที่ให้นักเรียนจำไว้เสมอว่าเขาจะมีคำว่าตารางมาข้างหน้าคำว่าเซนติเมตรหรือคำว่าเมตรเสมอเนาะ พื้นที่จะตีแบ่งเป็นช่องๆ เป็นตาราง เขาเลยเรียกว่าตาราง จะมีหลายอย่างตารางเซนติเมตร ตารางเมตรเนาะ ตารางอะไรมากมาย แต่ทีนี้เรามาเรียนกันในเรื่องของหน่วยใช้หน่วยเป็นตารางเซนเนาะ หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งตารางเซนติเมตร แสดงว่า แต่ละช่องนี้ไม่ว่าเราจะวัดช่องไหนนับช่องไหนจะรวมกันเป็นหน่วยตารางเซนติเมตรนะคะ หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่ง เรามาดูข้อแรกเนาะ ข้อแรกตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้ดูเนาะ เขาบอกให้หาพื้นที่ส่วนที่แรงเงาใช่ไหมคะ เขาก็จะแรงเงาไว้สีส้มตรงนี้ให้หาพื้นที่เนาะ พื้นที่ที่เป็นสีส้มว่ามีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตร ก็ใส่ไปตรงนี้นะคะ วิธีการง่ายๆเบื้องต้นให้นับเฉยๆ ให้นับช่องสี่เหลี่ยมว่ามีทั้งหมดกี่ช่อง เพราะเขากำหนดมาช่องละหนึ่งใช่ไหมคะ ช่องละหนึ่งก็นับไปเลยมีกี่ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มีแปดช่องก็เท่ากับว่ามีพื้นที่แปดตารางเซนติเมตร เพราะโจทย์เขากำหนดให้ว่าหนึ่งช่องนะคะ โจทย์เขากำหนดให้ว่าหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่ง แต่ถ้าโจทย์กำหนดให้ว่าหนึ่งช่องเท่ากับสอง แสดงว่าแต่ละช่องต้องมีค่าเท่ากับสองเนาะ สมมุติว่าโจทย์บอกว่าสอง ตรงนี้เปลี่ยนนะ โจทย์บอกหนึ่งช่องเท่ากับสองตารางเซนติเมตร แสดงว่าหนึ่งช่องนี้ต้องคือสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก รูปนี้จะมีค่าเท่ากับสิบหกตารางเซน แต่โจทย์อันนี้บอกว่าหนึ่งช่องมีพื้นที่เท่ากับหนึ่ง เรานับได้ทั้งหมดแปดช่อง แสดงข้อนี้ตอบแปดตารางเซน ง่ายๆ แค่นับช่องที่แรงเงานะคะ ข้อสองเหมือนกัน ให้นับนะคะว่ามีกี่ช่อง แต่จะแปลกๆนิดนึงตรงข้อสามกับข้อสี่ ข้อสามกับข้อสี่นะคะ เอาข้อสามก่อนเนาะ ไอ้ตรงตัวเลขตัวรูปที่แรงเงาเต็มๆนี่ก็นับปกตินะคะว่ามีกี่อัน แต่อันที่มันเป็นครึ่งหนึ่งแบบนี้เห็นไหม นักเรียนดูนะคะ อันที่เป็นครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งหมายความว่ามีแค่ ศูนย์จุดห้า เนาะ ครึ่งของหนึ่งก็คือ ศูนย์จุดห้า ให้หนูคิดว่าครึ่งนี้รวมกับครึ่งนี้ก็ได้เท่ากับหนึ่งช่อง ครึ่งนี้รวมกับครึ่งนี้ก็ได้เท่ากับหนึ่งช่อง แสดงว่าข้อนี้ตอบเท่ากับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ มีทั้งหมด สิบ ช่อง พอครึ่งกับครึ่งรวมกันได้เท่ากับหนึ่ง ก็นับเป็นหนึ่งใช่ไหมคะ ครึ่งกับครึ่งรวมกันได้เท่ากับหนึ่ง มีอยู่สี่ครึ่ง พอเอามาจับคู่รวมกันก็ได้เท่ากับสองช่องเนาะ สี่คู่รวมกันได้เท่ากับสองช่อง ข้อสามก็เลยตอบเท่ากับสิบ ข้อสี่ล่ะคะ ข้อสี่ก็เป็นครึ่งเหมือนกันเนาะ แต่เป็นครึ่งในแนวทะแยงแบบนี้ ครึ่งครึ่งรวมกันก็ได้เท่ากับหนึ่งเหมือนกัน แต่ข้อนี้ลองคิดเองนะคะ อันนี้ก็นับเหมือนกันเนาะ นับเหมือนกันนะคะ แต่หน่วยต่างกันเห็นไหมคะ ให้นักเรียนสังเกตหน่วย เขาบอกว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมหนึ่งบล็อกเท่ากับหนึ่งตารางเมตร แสดงว่าช่องนี้จะต้อง เป็นตารางเมตรและแสดงว่าใหญ่กว่าเซนเนาะ ก็ให้นักเรียนนับปกติแล้วก็เติมตัวเลขลงไปนะคะ อ่า มาถึงตอนนี้เขาไม่มีช่องให้แล้ว ทำยังไง ช่องเขาไม่มีให้แล้วนะคะ เขาให้หาพื้นที่เหมือนกันเนาะ จากรูปเขาบอกว่าเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส คำว่าจัตุรัสทุกด้านต้องยาวเท่ากันใช่ไหม แสดงว่าด้านนี้ก็ยาวสาม ด้านนี้ก็ยาวสาม ด้านนี้ก็ยาวสาม เขาสื่อมาด้วยการวาดรูป เห็นไหมคะว่าเขาเขียนสามมาแค่ด้านเดียว แต่เขาบอกยังไงว่ามันเท่ากันทุกด้าน คือเขาขีดเส้นตรง อันนี้นะคะ เขาสื่อด้วยการที่เขาขีด หนึ่งขีดทั้งสี่ด้าน แสดงว่าทั้งสี่ด้านนี้ยาวเท่ากันก็คือสาม เนาะ วิธีการหาพื้นที่อันนี้นะ สเต็ปแรกคือบรรทัดที่หนึ่ง ให้นักเรียนเขียนว่า สเต็ปแรกที่นักเรียนต้องเขียนนะคะ ก็คือพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะไร จัตุรัสก็ให้นักเรียนเขียนว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับนะ เขียนตามนี้เลยนะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับความยาวของด้าน คูณกับความยาวของด้าน ก็คือด้านคูณด้านเนาะ คำว่าจัตุรัสมันเท่ากัน ก็เลยไม่มีกว้างคูณยาวนะคะ จัตุรัสเราเลยใช้เป็นด้านคูณด้านเนาะ เพราะแต่ละด้านเรายาวเท่ากัน พอด้านคูณด้านเสร็จ นะ ให้นักเรียนเขียนว่า ให้นักเรียนเขียนว่ารูปสี่เหลี่ยมกขคงก็คือชื่อของมันกขคง มีพื้นที่ สามคูณสาม สามคูณสามนี้มาจากแต่ละด้านยาวเท่ากับสามเนาะ สามคูณสามก็จะได้เท่ากับเก้าตารางเซนติเมตร ถ้าหน่วยเขาให้มาตรงนี้นะคะ หน่วยเขาให้มาตรงนี้เป็นเซนติเมตร ตรงนี้หนูต้องตอบว่าตารางเซนติเมตร แต่ถ้าหน่วยเขาให้มาเป็นเมตร หนูต้องใส่คำตอบว่าตารางเมตร เพราะฉะนั้นวิธีการหาพื้นที่ก็แค่เอาด้านมาคูณกันเนาะ เอาด้านมาคูณกันสองด้านนะคะ จัตุรัสมีด้านยาวเท่ากันหมดเลย เราก็คือใช้ด้านคูณด้าน ด้านแต่ละด้านยาวเท่ากับสาม หนูก็เอาสามคูณสาม แค่สองตัวเท่านั้น ไม่ต้องคูณกันทั้งสี่ตัวนะคะ ข้อนี้เป็นจัตุรัสก็คือเอาด้านคูณด้าน สามคูณสาม ก็ได้เท่ากับเก้า พื้นที่ต้องตอบเป็นตาราง หน่วยให้มาเป็นเซนติเมตร เราจึงต้องเขียนว่าตารางเซนติเมตรนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่ง ก็สรุปคำตอบให้เรียบร้อยเนาะ ข้อที่สองนะคะ ข้อที่สองเขียนเหมือนเดิม แต่ให้นักเรียนสังเกตดูว่ามันเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมอะไร เพราะฉะนั้นข้อนี้บรรทัดแรกให้หนูเขียนว่า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ เพราะแต่ละด้านมันยาวไม่เท่ากัน บรรทัดแรกนะคะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า อ่ะ ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ อันนี้ไม่ใช่ด้านคูณด้านนะคะ ให้เขียนว่ากว้าง คูณ ยาว เพราะผืนผ้ามีทั้งด้านกว้างและด้านยาวเนาะ ให้หนูเขียนเท่ากับไล่ลงมานะคะ ว่ามันกว้างเท่าไหร่คะ กว้าง สองจุดหก เนาะ ยาวเท่ากับสี่ หนูก็เอาคูณกับสี่ เพราะฉะนั้น สองจุดหก คูณสี่ ได้เท่าไหร่ หนูก็ใส่ลงไป หน่วยต้องเป็นตาราง ตารางอะไรคะ ตารางเซนติเมตร เนาะ ตารางเซนติเมตร ข้อนี้ให้เขียนว่ากว้างคูณยาวเนาะ กว้างก็คือด้านที่มันสั้นกว่า ก็คือหก ยาวคือด้านที่มันยาวกว่า ก็คือสี่ เสร็จแล้วคูณกันและใส่หน่วยปกติเลย หน่วยให้มาเป็นเซนติเมตร หนูต้องตอบเป็นตารางเซน ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไปอันนี้ ข้อเมื่อกี้สรุปคำตอบด้วยเนาะ สรุปคำตอบให้เหมือนข้อแรกเลยก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ลอ ลอยอมอก็ได้ หรือจะชื่ออะไรสลับกันก็ได้นะคะ มีพื้นที่เท่ากับเท่าไหร่ก็ว่ากันไป ข้อนี้ข้อสองเนาะ ข้อสองเป็นจัตุรัส หนูก็เขียนว่า พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้าน แล้วก็เท่ากับสิบคูณสิบ พื้นที่ ฟพบป มีพื้นที่เท่ากับหนึ่งร้อยตาราง ตารางอะไรเอ่ย ข้อนี้เขาให้มาเป็นเมตรนะคะ คำตอบต้องเป็นตารางเมตรเท่านั้นนะคะ อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิม แต่อันนี้เป็นผืนผ้านะคะ ตารางเมตรเหมือนกัน อันนี้เป็นจัตุรัสนะคะ อันนี้เป็นผืนผ้า ให้ดูรูปเอาเนาะ แล้วก็แสดงวิธีทำนะคะ อันนี้ไม่มีรูปมาให้ หนูต้องวาดรูปเองในกระดาษทด หรือว่าใครคล่องแล้วก็ไม่ต้อง เขาบอกว่ากระดาษแผ่นหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละห้าสิบ คำว่าจัตุรัสก็คือเอาด้านคูณด้านเนาะ หนูก็เอาห้าสิบคูณห้าสิบนะคะ ข้อแรก ข้อที่สองมุมฉากกว้างคูณยาวเนาะ เขาให้กว้างกับยาวมา หนูก็จับคูณกัน ทุกข้อให้จับกว้างกับยาวคูณกัน แต่ข้อที่จะแตกต่างหน่อยก็คือข้อสี่นะคะ ข้อสี่ อันนึงเขาให้มาเป็นเซน อีกอันนึงเขาให้มาเป็นเมตร ให้หนูเปลี่ยนให้มันเหมือนกันก่อน เพราะฉะนั้นข้อนี้เดี๋ยวครูเปลี่ยนให้เนาะ เจ็ดสิบเซนติเมตรไม่ต้องเปลี่ยนมันนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะ ให้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ข้อนี้ การเปลี่ยนหน่วยเนาะ ครูยังไม่ได้สอนนะคะ เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า เมตร ให้เราใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มันมีค่าเท่ากันเนาะ มีค่าเท่ากัน ข้อสี่ใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ข้อห้า ผืนผ้ากว้างคูณยาวเหมือนเดิมนะคะ อันนี้เป็นตารางวาเนาะ เป็นตารางวา เขาให้พื้นที่มานะ เขาให้พื้นที่มา เขาให้ความกว้างมา เขาให้หาความยาว ปกติหาพื้นที่เราจะใช้กว้างคูณยาวใช่ไหมคะ กว้างคูณยาวเท่ากับพื้นที่คูย่อนะ พอทอ แต่ทีนี้เขาให้พื้นที่มา สี่ร้อยสี่สิบ นะคะ เขาให้ความกว้างมา แต่เขาให้หาความยาว จะยาวเท่าไหร่ วิธีทำให้ทำกลับกัน จากการคูณก็กลายเป็นหาร ให้นักเรียนเอา สี่ร้อยสี่สิบ ไปหารกับ ยี่สิบ นะคะ นักเรียนก็จะได้ความยาวเนาะ สี่ร้อยสี่สิบ ไปหารกับ ยี่สิบ หนูก็จะได้คำตอบว่ามันยาวกี่ตารางวา เอ้ย มันยาวกี่วานะคะ เพราะอันนี้เขาให้หาความยาว เขาไม่ได้หาพื้นที่นะ ให้เอา สี่ร้อยสี่สิบ ไปหาร ยี่สิบ นะคะ อันนี้ก็หาพื้นที่เหมือนเดิมนะคะ หาพื้นที่นะคะ การคูณทศนิยม ครูสอนทศนิยมไปแล้วเนาะ ให้ลองนึกดูนะคะ เหมือนกันเนาะ ลองดู มันจะมีประยุกต์นิดหน่อยนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ในเรื่องของการหาพื้นที่นะคะ ถ้าเป็นไปได้ไม่ให้กดเครื่องคิดเลขนะ ให้นักเรียนใช้วิธีการคูณเองเนาะ ทศนิยมลองฝึกซิว่ามันคูณยังไงนะคะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ในเรื่องของการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนลองฝึกทำนะคะ ก็ขอบคุณค่ะ